เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการขนส่งแบบใหม่ถึงข้างหน้าเขาเรียกว่าเป็นหน้าต่างของโรงเรียนเลยนะ
อืม
คือจะบอกว่าข้างบ้านนะคุณผู้ชมคืออยู่ติดกับโรงเรียนเขาจ้างพี่ๆเจ้าหน้าที่มาช่วยตัดต้นไม้แต่ปรากฏว่าน้องๆเปรี้ยวปากเห็นต้นมะม่วงผลสวยเลยพี่คะเก็บมาให้หนูหน่อยเลยกลายเป็นภาพนี้ค่ะ
โอ้โฮ
บริการประทับใจมากทุกระดับค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ
ครับ นี่ โอ้โฮ มะม่วงดิลิเวอรีหรือเปล่า?
Delivery ส่งตรงถึงหน้าต่างห้องเลยคุณผู้ชมคือถึงแม้ว่าตรงนี้จะมีลูกกรงใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ
อืม
พี่ๆก็ค่อยๆบังคับรถมาใกล้ๆบังคับกระเช้ามาใกล้แล้วน้องก็บอกพี่มาเลยค่ะมาเลยสุดท้ายยังไงคะยกมือไหว้ขอบคุณนี่แล้วก็รับมะม่วงเปรี้ยวไปทานคือน้องก็ทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่าข้างบ้านเนี่ยเขาจ้างเจ้าหน้าที่มาตัดต้นไม้
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าพี่คะไหนๆพี่ก็ตัดแล้วอะมะม่วงหนูขอได้ไหมก็เลยกลายเป็นภาพนี้นะคะคุณผู้ชมคุณครูก็เลยถ่ายคลิปไว้เอามาโพสต์ในโลก
ครับ
TikTok ค่ะสร้างความดีใจให้กับน้องๆอย่างมากเลยนะน้องๆก็น่ารักเหมือนกัน
อืม
ยกมือไหว้ขอบคุณพี่ๆทีนี้หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมชาวโซเชียลเขาก็ต่างชื่นชมเจ้าหน้าที่แล้วก็ชื่นชมน้องๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมารยาทเนี่ยแหละอย่างคอมเมนต์เนี่ยก็ขึ้นมานี่ควรจะทำน้ำปลาหวานไว้รอเลยนะครับบางคนก็บอกว่าถ้าเก็บมะพร้าวมาให้นี่ฮาเลยนะ
<laughs> อ๋อ มะพร้าวหนักนะ
นี่
มาเป็นพวงอย่างงี้ไม่ไหว
เป็นพวงมะพร้าวใหญ่ไปนิดหนึ่งนะคะอย่างบางคนก็บอกว่าน่ารักอ่ะน่ารักทั้งคนให้แล้วก็คนรับนะคะอ้าวหายเปรี้ยวปากกันแล้วค่ะทีนี้
เออ อืม ครับ กินแก้ง่วงเหรอ ได้อยู่นะ
เออ ช่วงบ่ายไงคุณครูก็เลยอนุญาตเมื่อครู่นี้ได้ยินเสียงครูด้วยนะคะ
<laughs> คือกำลัง ครับ แต่ไหว้นี่พร้อมเพรียงกันมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณครับนะครับ
น่ารักทีเดียว